สวัสดีครับ วันนี้คิมกลับมาอีกครั้งนะครับ มาเอาใจเพื่อนๆ ที่ใช้รถ SUV เน้นทำความเร็วได้นะ อย่าง CRV Volvo Chevrolet เน้น High Performance นิดนึงนะครับ กับแบรนด์นี้เลยครับ Kumho HP71 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบลายดอกยาง โดยเฉพาะบริเวณลายดอกยางตรงกลางตรงนี้นะครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่สัมผัสกับพื้นถนนได้ดีที่สุดและก็ตลอดเวลา เพิ่มสมรรถนะเนี่ยการรีดน้ำเพิ่มมากขึ้นครับ HP71 รุ่นนี้เนี่ยออกแบบลักษณะ 5 pattern นะกว้างบ้างเล็กบ้างเป็น 5 รูปแบบทำให้ยางตัวนี้เนี่ยเงียบเพิ่มมากยิ่งขึ้น ความคุ้มค่าคิมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค สมรรถนะความนุ่มเงียบการขับขี่เนี่ยคิมมองแล้วมันอยู่ในเกรดกลางๆ ราคาก็ยังอยู่ในเกรดกลางๆ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าๆถ้าคุณยอมรับในยางคุณภาพเกรดกลางๆ ได้เนี่ยราคาของยาง Kumho HP71 รุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์